สวัสดีครับวันนี้ช่างพาซ่อมจะพามาดูการซ่อมทีวีสำหรับวันนี้จะเป็นทีวียี่ห้อ HAIER 40 นิ้วครับรุ่น LE40B7000 สำหรับรุ่นนี้จะเป็น 40 นิ้วนะครับ อาการคือเปิดขึ้นโลโก้ประมาณสัก1 นาทีแล้วก็จะดับนะครับ คือลักษณะเหมือนคล้ายกับเครื่องมันไม่บูตขึ้นนะครับเดี๋ยวเราจะเสียบปลั๊กให้ดู เสียบปลั๊ก พอเสียบปลั๊กก็ไฟ standby ขึ้นแล้วก็กด power เนี่ยนะ กด power แล้ว ขึ้นแล้ว HAIER นะเดี๋ยวเราจะให้ดูชัดๆนะ นะ เนี่ย จะขึ้นโลโก้ HAIER อยู่สักประมาณ1 นาทีครับ แล้วก็จะดับ ดับแล้วก็จะ ขึ้นมาอีกทีหนึ่งครับ โดยที่เราไม่ได้กด ตัว power นะจะขึ้น ติดแล้วก็ขึ้นติดดับติดดับอยู่ลักษณะอย่างนี้ตลอดครับ เดี๋ยวเราจะมา เช็คไปด้วยกันว่ามันจะเสียที่ตัวไหนนะครับเดี๋ยวดูอีกทีนะจะดับ ดับแล้วแล้วก็ขึ้นมาอีกครับคอยดู ไหนมาครับ ลักษณะแบบนี้นะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นที่ตัวไหนครับ หลังจากที่เราแกะฝาหลังออกมาครับก็จะเห็นเป็นบอร์ดเดียวนะครับสำหรับรุ่นนี้จะเป็น one board นะ จะมี supply ก็จะมีไฟ2ชุดใช่ไหมครับจะมี12โวลต์ สำหรับชุด12โวลต์นี้ก็จะเลี้ยง วงจร CPU ก็จะมีวงจร ลดไฟเหลือ5โวลต์อยู่นะครับ สำหรับตัวนี้ก็จะประมาณ33 35โวลต์นะ เป็นไปขับชุด backlight นะ เดี๋ยวเราจะวัดไฟดูว่ามันจะผิดปกติไหม เสียบปลั๊ก เดี๋ยววัดไฟจุดนี้ จุดนี้ก็น่าจะได้ประมาณ12โวลต์นะ12โวลต์ ส่วนตัวนี้ เดี๋ยว น่าจะเกิน20ฮะเดี๋ยวต้องตั้งที่200ก่อน ได้ 35.7 นะครับ เดี๋ยวทีนี้เราก็จะเปิดpower ไฟดับแล้ว ตอนนี้คือ backlight ติดแล้วนะเห็นไหมครับ เนี่ย backlight ติดแล้ว เดี๋ยวเราจะวัดไฟดู ชุด12 11.9 ก็ไม่มีปัญหาครับ ส่วนนี้ 33 ก็ นี่ ช่วงจังหวะที่ดับนี่จะมีเสียงนะเสียงออกลำโพงนะ เสียงตบออกลำโพงนะเนี่ย พอได้ 11.9 แล้วก็กลับขึ้นมาอีกเหมือนเดิมครับเห็นไหมครับ backlight ก็คงติดเหมือนเดิมเนี่ย ลักษณะแบบนี้ วิเคราะห์ดูน่าจะเป็นที่ IC Firmware นะฮะสำหรับ IC Firmware รุ่นนี้ก็จะเป็น อยู่ในจุดนี้ฮะ ตำแหน่ง U5 นะครับเห็นไหมครับ เนี่ย U5 ครับเนี่ย จะเป็นเบอร์ 24Q64 นะครับ สำหรับเฟิร์มแวร์ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะ เปลี่ยนเฟิร์มแวร์ตัวนี้ออกดูก่อนว่า มันจะใช้ได้ไหม สำหรับเฟิร์มแวร์รุ่นนี้จะมีหลายเวอร์ชันนะต้องดูสังเกตที่ จอนะจะต่างกันที่เบอร์จอนะฮะนะเดี๋ยวผมให้ดูก่อนนะครับ มันจะมีหลายรุ่นนะครับ เนี่ยมันจะต่างกันก็คือเบอร์จอ คือถ้าเราใส่ เวอร์ชันไม่ตรงนี่ก็ภาพก็ อาจจะเป็น ขี้กากหรือภาพกลับหัวนะครับ เวลาเราสั่งเราต้องสั่ง ให้ตรงนะครับ คือ ต้องระบุจอระบุ พาสบอร์ดให้ดีนะครับเนี่ยครับ part นี้นี่ฮะ TP.S IS 231 P 171นะฮะเนี่ยมันจะมีหลายเวอร์ชันนะครับ ต้องดูดีๆนะเพราะว่ามันใส่กันไม่ได้ เดี๋ยวเราจะ ถอด IC Firmware ออกมาดูก่อนนะครับ ลองเปลี่ยน IC Firmware ดู เดี๋ยวถอดปลั๊กก่อนครับ โอเค วิธีการถอดก็ไม่ยากครับ ก็ อาจจะว่าไม่ยากก็ไม่ใช่นะ ใช้ตะกั่ว นะ โอเค ออกมาแล้ว เดี๋ยวเราจะใส่ ตัวใหม่เข้าไปนะ เดี๋ยวเราได้ IC มาแล้วตอนนี้เนี่ยเราจะใส่นะต้องก่อนใส่ก็ ทำความสะอาดตัวนี้ก่อนครับทำ เคลียร์ตัวนี้ให้ ดีๆก่อนนะครับให้มันอยู่ในตำแหน่งที่เรียบร้อยนะ ทำความสะอาด ทำความสะอาดแล้วก็ ใส่วาง ต้องวางให้ ขามันตรงนะฮะเนี่ย ให้สังเกตขาหนึ่งก็จะมี mark อยู่นะฮะ ขาหนึ่งจะมีจุดอยู่นะครับ เนี่ยขาหนึ่งจะมีจุดอยู่ตรงนี้นะฮะเนี่ยมุมนี้มุมเล็กๆนะฮะก็จะเป็นขาหนึ่งนะฮะ ขาหนึ่งก็อยู่ด้านล่างนี่ก็ วางเลยฮะ เช็คดูดีๆนะ นี่ก็ทำความสะอาด หลังจากทำความสะอาดที่เรียบร้อยครับก็จะเสียบปลั๊ก เสียบปลั๊กทดลองเปิดทีนี้ก็ เปิด power ติดแล้วครับเดี๋ยวเราจะพลิกขึ้นมาดูก่อน ขึ้น HAIER แล้วก็เป็นสี ขึ้นฟ้าแล้วครับตอนนี้เมื่อสักครู่นี้ HAIER แล้วปิด อีกทีนะให้ดูชัดๆว่ามัน เป็นแบบไหนครับ นะ เปิด ขึ้น HAIER ฮะตอนนี้กลับหัวอยู่ครับเพราะว่าเรายังไม่กลับด้านฮะเนี่ยฮะ แป๊บหนึ่งเราก็จะขึ้นเป็นสีฟ้านะเนี่ยฮะ ทีนี้ก็จะ ต่อสัญญาณดู ต่อสัญญาณ AV เดี๋ยวนะ นะ AV ก็มีภาพเป็นปกติแล้วครับสวย ฮะ ก็เป็นอันใช้ได้ครับ เนี่ย ก็ สรุปตัวเสียก็คือเปลี่ยน IC Memory ใหม่ครับเบอร์ 25Q 64 นะครับ ก็เนี่ย เปลี่ยน IC Memory 25Q64 ครับเปลี่ยนก็ ใช้ได้เป็นปกติครับรุ่นนี้ครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนครับขอขอบคุณท่านที่ติดตามรับชมคลิปของเรา โปรดติดตามให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่าง คลิปนี้สวัสดีครับ